นี่แหละ
เป็นไร
เออ แต่มันยังไม่มาไง
เจอ ฉันขึ้นไลฟ์สดแล้วจ้า
เอามา ลั่นๆเนี่ย
เจน
มาเร็ว ชักช้า ไม่ มานี่ มา
มือน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ไหนดูดิ โดนอะไรนะ
เพิ่งต่อย
ว้าว ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้ว่ามันต่อยหรือยังไง
ทะลุสุดแล้ว
สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า
เอาเหล็กเอาเหล็กออกยัง
ออกแล้ว
มันเป็นไงเหล็กขอดูหน่อย
ไม่ให้ลุงเอาไปขายแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เราเปิดเสื้อยืดแขนยาวป้ายซิมบ้าคุณพี่
ให้ลุงเอาไปขายแล้วเหล็ก
มาลงใหม่ๆเลยนะ
แพง
ใครอยากได้นะคะลูกค้าใครจะเอา
ท้องตุ๋ย
ปกติก็ใหญ่อยู่แล้ว
กระสอบรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะ วันนี้เราไม่มีเอา
มุก
music อะไรเลย
มุกปกติก็ใหญ่มุกพี่เจนบอก
เอาเหรอ
มือนะ
พี่เมฆ music lover สวัสดีค่ะพี่พี่จ๋าใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์ให้หน่อยได้ไหมคะ
หรือว่าจะฟังหนูร้องเพลง
ป้ายซิมบ้าพี่ๆ ตอนนี้เสื้อยืดแขนยาวเราจะราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะนี่
ป้ายสิ่งว่า
วันนี้เปิดซิมบ้าเลยคุณพี่จ๋าล็อตใหม่ลงใหม่เลยจ้า นี่มาชมกันนะใครที่ อยากได้นะคะ นี่นี่ เดี๋ยวก่อนนะขอปรับกล้องก่อน
Grab Thumbs Up จัดให้เราพร้อมคัดสรรความอร่อย
ใครอยากได้ลูกนี้พิมพ์รับกระสอบรีวิวได้เลยนะคะ สามพันห้าร้อย ส่งฟรีใครอยากได้กระสอบใหม่ทัก inbox มาของลงเยอะลูกค้ามีประมาณสามสิบกว่ากระสอบได้เลยนะคะรอบนี้ ติดลิขสิทธิ์ปะ เสื้อยืดแขนยาวนะคะ สี่สิบห้าโลประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตัวลูกค้าต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทนะคะขายง่ายขายคล่องขายได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติเลย แขนต่อสวยๆลูกค้าไปคัดไว้แยกกันเลยนะคะ ไซส์ออกรวมนะคะ ไซส์ออกทุกไซส์เลย โอ้สีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง สกรีนยังดีอยู่เลยนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะนะคะป้ายนี้ขายดีขายง่ายลูกค้า ใครอยากได้อะไรนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลยนะ ต้นเดือนแบบนี้คุณพี่ กอบโกยได้กอบโกยไปเลยอุ้ยตัวนี้ pink สวยเธอ
ใช่
เออแบบสกรีนแน่นมากเลย pink โลโก้ big big เลยนะคะ ใครจะเอาเสื้อยืดคอกลมแขนยาวนะคะ สามพันห้าร้อย แต่ถ้าใครอยากได้เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นตอนนี้เรามีครบทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วนะคะลูกค้ามีครบ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเลยนะคะใครที่อยากได้เสื้อยืดรีบสั่งตอนนี้นะคะยังมีตัวเลือกอยู่นะคะ
ไหนว่าแบทแมน
อุ้ยแบทแมนเธอแบทแมนที่แขนก็มีแบทแมนนะจ๊ะ
ทำไง
เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ดูตอนท้ายนะคะพี่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาออกนะ ลูกค้าใหม่ๆ ทักมาถามว่า ขอถามหน่อยได้ไหมคะไอ้ที่โยนโยนออกไปเนี่ย คือเราไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะลูกค้าเราเอาไว้ถ่ายรูปหรือว่าเอาไว้ให้ลูกค้า capture หน้าจอตอนท้ายคลิปนะคะ ใครชอบลูกนี้จัดได้เลยนะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะโอ้ อาร์มี่ค่ะตัวนี้อาร์มี่จ้า ป้ายซิมบ้าเขาจะมีหัวผ้าให้ลุ้นลูกค้า
แข่งต่อ
อู้แขนต่อก็มีนะคะบางคนบอกว่าแขนต่อเขาได้ราคาดีนะคะ โอ้ยตัวนี้คาฮาร์ดคาฮาร์ดโลโก้แบบสวยๆที่แขนจ้า เออ
อืม
นี่เห็นไหม
สวยอยู่นะสีเนี่ย
สวยๆเลยเออโอ้ยมารวยลูก
โอ้โห ออกมา
เออ
ออกมาดู
ดื้อเดี๋ยวแม่ตีเลยไปเลย
จับกินนะเลยบอกไว้ก่อน ยังหิวอยู่อะ
เดี๋ยวไปให้มิลินนะมิลิน
เอ้า พี่เจนทำไมอยู่ดีๆมันก็
มุกก็แหละไปทำอะไรมันนะเมื่อกี้มันก็ยังดีๆอยู่เลย
เหรอหนูเหรอ
ใช่มุกไปกดอะไรมันเมื่อกี้
ขอโทษค่ะ
ไม่มุกไม่ชอบ ไม่ชอบเพลงนี้หนูมุกชอบโจ๊ะเพลงนี้
ไม่ไม่ใช่ไปกดโดนอะไรไม่รู้ ของล็อตใหม่นะคะลูกค้าเพิ่งเข้านะ
รีกว่า
รีบอกค่ะเออแบรนด์กีฬาก็มีนะคะใครอยากลุ้นเองสั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะคะป้ายซิมบ้า สามพันห้าร้อย นะคะ ใครชอบลูกนี้รับได้อุ้ยน่ารักจังเลยเธอ
เออสีสวย
ฟักทองเออ
หิวเลย
ไม่เคยหิวตั้งแต่ก่อนขึ้นไลฟ์แล้วจ้ะ
ยำปะล่ะ
ยำเหรอ
นี่ไง
ไหน
สภาพดีลูกค้าขา
ไหนอะ
สามนี่
ขายได้สบายๆเลยบางคนเอาไปขายห้าสิบนะคะบางคนขายห้าเก้าสองตัวร้อยต้นทุนเขาจะอยู่ประมาณสิบแปด สิบเก้าบาทนะคะลูกค้า
ต้องมุกว่า
ขายยังไงก็มีกำไรนะจ๊ะเสื้อยืดแขนยาวขายได้ตลอด
มุกโดดรางวัลที่หนึ่งอะมุกยังไม่ได้
กลับมามาแล้วไงรางวัลที่หนึ่ง
อืม นึกว่านึกว่ามุกถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่แต่แรกวันนี้กะว่าจะถูกหวยจะพาน้องๆไปเลี้ยงข้าว
ยังไงล่ะ
ไม่ถูกนะ
ถูก
มาม่าคนละกระป๋อง
นั่งกินมาม่าเลย
<laughs> นั่ง นั่งซดมาม่ากันไปแล้วนะคะ ใครไม่ถูกหวยพี่ไม่ไม่เป็นไร มาซื้อผ้าไปขายนะคะได้กำไรแน่นอนไม่ต้องลุ้นพี่ขายแบบ ขายยังไงก็ไม่ขาดทุนนะจ๊ะดูดิอุ้ยฉันชอบสีเขียวนี่มันสดดีจังเลยเธออุ้ยอะไรอ่ะพี่เจนสวยมากเลยนะตัวนี้ดูแขนดิ กี่ตัวเหรอคะพี่อำนวยพี่อำนวยสวัสดีค่ะคือสี่สิบห้าโล ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบตัวได้นะคะ
โทรศัพท์มา ไอ
อ่ะ ถ้าชอบรับได้เลยนะคะกระสอบรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัว หรืออยากได้กระสอบใหม่สามารถสั่งกระสอบใหม่ก็ได้นะคะพี่พี่จ๋า อุ้ยตกปลาค่ะเสื้อตกปลา สภาพใช้ได้เลยนะคะรุ่นนี้ อุ้ยตัวนี้ใครนี่ ร็อกกี้ นักกอล์ฟ
เขาคือใคร
กระสอบหนึ่งนะคะสี่สิบห้ากิโล ได้ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบตัวอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะลูกค้าได้เยอะนะคะ ไซส์ออกทุกไซส์เลย สภาพโดยรวมโอเคเลยนะคะ
ซอมบี้เหรอ
ตัวนี้เป็นงานล็อตใหม่นะคะเพิ่งมาลงนะคะใครที่ ตามงานนะคะคือล็อตที่แล้วเนาะของหมดไปนะคะ
ตัวเป่ง ไม่แล้วเหมือนมีหมีอะพี่เจ
ตอนนี้เข้าแล้วรีบสั่งได้เลย
ต้องเท้าหมี
แต่ ติดทองอันนี้ยิ่ง
ทำไมทำร้ายอ่ะ
ยิ่งเงินไม่ค่อยมีใช้อยู่ด้วย
พี่เจนเดี๋ยวเปิดรูปผู้เท้าหมีให้ดู
เปิดรบยังไงต้องเลือกซุนหงอคงอย่าคิดว่าโจมตีท่าเริ่มต้น
ติดทองอันนี้ทองอันนี้ เงินยังไม่ค่อย
สียังสดใช้ได้ลูกค้าอุ้ยตัวนี้อะไรอ่ะเท่จัง
ธรรมดาเอาชนะใครก็ไม่ได้อักหินเลื่อนขั้นเล่าเทียนบ่อสวรรค์แล้วใส่ดวงชะตาสิงโต
ทำไมต้องมี ไอ้โฆษณาตลอดเลยเนาะ ใครจะสั่งสินค้ารอบส่งวันพรุ่งนี้ลูกค้าสั่งทิ้งไว้ได้เลยนะคะโอนคืนนี้ก็ได้นะคะลูกค้าพรุ่งนี้เราจะจัด ออเดอร์ส่งให้นะคะ
โอ้โหอันนี้เห็นตั้งแต่หน้าปากซอย
อุ้ยสวยจัง เอออันนี้คือมันเป็นไอ้นี่ไง reflect กลางคืนไง
อืม
อันนี้คือแบบขับรถกลางคืน
พี่เจนไปไหมล่ะเผื่อไปแว้น
เป็น reflect ไง
เห็นตั้งแต่เนี่ยเนียนอะไปถึงปลายทางเลยยังเห็นอยู่เลย
ผ้าไม่หนาลูกค้าคือป้ายซิมบ้าเขาจะออกผ้าไม่หนาเขาจะไม่ไม่ติดพวกงานผ้าถัก ผ้าทออะไรอย่างนี้นะคะ คือส่วนมากจะออกแบบผ้าแบบ
อืมของกิน ไง
soft life อันนี้ไง
เบ็ด
เออ
มาเป็นเบ็ดเลยเบ็ดแล้ว
เสื้อตกปลา จะออกผ้าเป็นผ้าเสื้อยืดทั่วไปนะคะจะใส่ได้ตลอดเลย
You're listening to D J P P.
เออ
เออแหวน
แก่แล้วไม่เข้าใจหรอก
มันไม่มีเพลงอะไรเลย สามพันห้าเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้งานไหนอยากดูรีวิวอะไรพิมพ์ได้นะลูกค้า ช่วงนี้ของมาเยอะนะคะของลงเยอะอุ้ยคาฮาร์ดมาอีกตัวหนึ่งแล้วใครสายคาฮาร์ดต้องจัดแล้วนะคะ
หล่อด้วยนะ
ลูกนี้ออกสองตัวเลย ขอปรับกล้องหน่อยนะจ๊ะเออสภาพโอเคนะลูกค้าสียังสดอยู่เลยนะคะ ลายพรางนี่สกรีนยังดีอยู่เลยอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะลูกค้า
โอ้น่ารักอ่ะ
อู้โคคาโคล่าเธอดูแขนดิแขนฝั่งพี่เจนอะโคคาโคล่าแขนเบอร์จ้ะ
เออดิ ว่ามันสวยนะเนี่ย
เออโคคาโคล่าลูกค้า
เอาไป
ดูคอเลย
ใช่ บางตัวเป็นแบรนด์ที่สามารถ up ราคาได้ลูกค้าเอาไปคัดไปแยกกันนะเพราะว่ากระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะ มีหัวผ้าให้ลุ้นนะจ๊ะออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบเพราะว่าเราไม่ได้ เห็นข้างในเหมือนกันเนอะนี่เรารีวิวให้ดูสดๆหยิบตั้งแต่ตัวแรกนะจ๊ะ หยิบไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆคุณพี่
You're listening to D J P P.
ราคาไม่แรงนะอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยผ้ากัดปะเขาเรียกผ้ากัดปะ
ใช่ครับ
เออสวยจังเลยไม่ได้เลอะนะลูกค้าเป็นผ้ากัดนะจ๊ะ
เสื้อช่างสีป่ะ
ยีนคาปิมีมีค่ะคุณพี่มีป้ายจับมือเนาะคุณพี่ทัก inbox มาเลยคาปิยีนมีมาแค่สามลูกเหรอ <laughs> คุณพี่สามลูกถ้วนรีบเลยนะถ้าจะเหมารีบแจ้งน้องแอดมินเลยนะ
อืม
หมดนะไม่มีแล้ว
สามลูกส่วนเอออยากเรียกว่าสาม
สามลูกถ้วนนะ งงมาก
เออกล่องจะไม่มี
บางอย่างเข้าน้อยลูกค้า อย่างเสื้อยืดแขนยาวล็อตเนี้ยหนูได้มาสามสิบกว่าลูกคุณพี่คาปีหนูได้มาสามลูกคิดดูแล้วกันนะคะ มาน้อยเหลือเกินนะคะ อุ้ยตัวนี้สวยสกรีนสวยๆเลย ใครจะสั่งสินค้ารายการอื่นนอกเหนือจากที่เรารีวิวก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเปิดเสื้อยืดคอกลมแขนยาวนะคะ ให้ลูกค้าชม สามพันห้าร้อย ลูกค้าจ๋าแต่กระสอบหนึ่งได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวอาจจะหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าลูกไหนไซส์เล็กเยอะนะคะก็ได้จำนวนเยอะ เป็นเสื้อยืดที่ขายง่ายขายได้ตลอด อู้ว้าว
แขนต่อด้วยอ่ะ
แขนต่อลูกนี้ออก เอ ซี ดี ซี แขนต่อหล่อๆไปเลยไซส์
สวยด้วยนะ
เอ็กซ์ แอล จ้าผ้าบางด้วยนะ
ใช่
เอ ซี ดี ซี ก็มาใครชอบจัดได้เลย
แก
สามพันห้าร้อย ส่งฟรีกระสอบนี้นะคะได้ครบทุกตัวตามที่โชว์
กี่แบบ
ใครบอกโอ้ยลูกนี้ ไม่อยากได้อยากได้ลูกใหม่เอาเลยลูกใหม่ก็ทักเข้ามานะคะมีพร้อมส่งสามสิบกว่าลูกด้วยกันลูกค้าจ๋าตัวนี้ไนกี้ค่ะ
โปโลใหญ่ โปโลใหญ่ไปไหม
โอ้ยโปโลโลโก้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยว ยกออกให้หน่อยค่ะ เต็มหน้าจอเลย ใครจะสั่งของทักมาเลยนะจ๊ะ อู้อันนี้อะไร Aero Postel ผ้าดีลูกค้างานอเมริกางานผ้านอกอุ้ยตัวนี้แขนต่อไอ้นี่ มาเจสติก ผ้านอกผ้าดีใส่ทนนะคะใส่ได้นาน นี่อะไรอ่ะ ต้นทุนต่ำกำไรดีนะจ๊ะงานนี้ขายสบายสบายเลย รีวิวยังว่างอยู่นะลูกค้าถ้าใครชอบทักมาได้นะคะใครที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะลูกค้า แคปหน้าจอแล้วก็สั่งในข้อความได้เลยนะคะถ้าใครที่มาไม่ทันไลฟ์สดนะคะไม่ทันรีวิวนะคะสามารถแคปหน้าจอ ทัก inbox ได้เลยนะคะสั่งตามหลังมาได้เลยอุ้ยตัวนี้สวยเนาะเป็นแขนต่อ
หากพูดถึงค่ายเกมที่มาแรงที่สุดในขณะนี้
คือตัวนี้สีน่ารักว่ะ
คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักพีเกมหกแปดการันตีด้วยผู้เล่นนับล้านคนจาก
สียังดีอยู่เลยสภาพยังโอเคอยู่เลยนะคะสำหรับงานมือสองสภาพนี้
หนึ่งร้อยสาม ประเทศ หรือ ยี่สิบสอง ภาษาทั่วโลก
หรือว่าจะฟังไม่จบ เลย สวย
แบรนด์กีฬามาอีกแล้วนะคะ The North Face ก่อนหน้านี้เราได้อะไรไป Nike Reebok
รีบบอกไนกี้
Nike Reebok แล้วแต่นะพี่บางกระสอบก็แบบอุ้ยอาจจะแบบออกเยอะกว่านี้ก็ได้ นะคะหรือออกน้อยกว่านี้ก็ได้เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ
หยุมหัวเลยอ่ะ
งานกระสอบเนาะ
พี่แจมเมื่อกี้ใช้มือเหรอ
เรารีวิวให้ลูกค้าดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายนะคะ งานก็จะออกประมาณนี้เลยลูกค้าขา สีดีจัง
รวยเดี๋ยวฉันต้องขึ้นรถเลยนะเว้ย
อุ้ยมัดย้อมมาอีกแล้วจ้า
ไปนี้ สามตัวด้วยชอบไป
ตัวเดียว
อ่า
นี่ไงอยู่ในกระเป๋าแล้วตัวหนึ่ง
อืม ผ้ายังสดอยู่เลย
เฮ้ยรวยพี่เมฆไล่มันเร็วพ่อหนูไล้างรถให้แล้ว
พ่อหรือล้างรถ
ล้างรถอ่ะ
บาปจัดเลยนะไอ้พ่อล้างรถให้
ใครอยากได้แขนสั้นก็มีนะลูกค้าป้ายซิมบ้านะคะใครที่ถามหาแขนสั้นเสื้อยืดแขนสั้นป้ายซิมบ้าก็เข้าแล้วนะคะ
จ้องอยู่
ลายทหาร เข้าพร้อมกันเลยทั้งแขนสั้นและแขนยาวเลยนะคะ
อืม
มีใครรอรีวิวงานอื่นอยู่ไหมคะพิมพ์บอกได้นะเผื่อเปิดให้ได้นะคะโคลัมเบียจ้าตัวนี้
โอ้
สายตกปลา นี่สายตกปลานะคะ
เจ๊
ปลาตัวใหญ่เบ้อเร่อ
มีใครชอบ มีใครชอบปลาตัวใหญ่
เอาไว้ให้ลูกค้าแคป เมื่อก่อนนั้นนี้ก็มีไปนี่แต่ไม่ได้แยกไว้เนาะสายตกปลาเนาะ
นี่ไง เยอะเลย
เนี่ย อู้ ดูเสียงฟ้าร้องเฮอเล่อู้เฮอเล่สวยๆเลยลูกค้า
เออ
ใครชอบลูกนี้นะคะ สามพันห้า ส่งฟรี กระสอบใหม่ไม่ได้ส่งฟรีนะลูกค้าอู้สวยสวยมาเดี๋ยวให้ชมกันลูกนี้ออกอะไรบ้างเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอาจจะเข้ามาไม่ทันตั้งแต่ต้นไลฟ์เนาะ เดี๋ยวจะ
เอาออกหมดเลยปะ
โชว์ให้ดู เดี๋ยวเรียงให้ดูนะคะกางเกงกีฬาขาสั้นมีเบอร์หนึ่งเข้าค่ะพี่ มีเบอร์หนึ่งเข้ามาเมื่อวานนะ
เอากี่ตัว
เอาไปเลย
แค่นี้เหรอ คาหาข้างล่างนะเธอ
ฮาร์ดมีอีก
มีสองไง
นะ
คาหามีสองมีตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งวางข้างล่างนู่นก็ได้ สองตัว
อ่ะตกปลา
เดี๋ยวให้แคปนะ เสื้อยืดแขนสั้นเหรอพี่พิพัฒน์เบอร์หนึ่งใช่ไหม เบอร์หนึ่งซิมบ้าหนูไม่ได้รีวิวเลยรอบเนี้ย เหลือประมาณสี่ลูกสุดท้าย โอเค สี่ตัวปะ นี้โลโก้อยู่ข้างหลังเนาะ
เออนักเฟสอ่ะ
North Face อยู่ไหนอะ
เออ
อยู่นี่ปะ The North Face อยู่นี่ ใช่ปะ เอ้าใครเอา The North Face ไปไหนอะ แสดงว่าหอบเข้าไปแล้วนั่นไง ใครชอบลูกนี้เดี๋ยวแคปหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ เจอปะพี่เจน
ไปอ่ะ
ฮะ
มาตรงนี้มา
มีนะ The North Face อะ
นี่ไงนี่ไง
ไงไง
อ๋อ
เฮ้ยไอ้รวย
โย
เอาอะไรลูก
รวยอย่าไถ
ฉันมี เอ ซี ดีซี
เอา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 ไป
มารวย อันนี้เอาอะไรดีวะ North Face ก็ได้
น็อตเฟ
แบทแมน North Face
You're listening to D J P P.
แบทแมนทำไม
มีคอมเมนต์ป่ะคะ
ไม่จ้า รีวิวยังว่างนะจ๊ะ
แบทแมนเหรอ
เอาไหมล่ะ ถ้าแขนมันสวยอยู่ ดูแขนเธอ
โอ้อะ หา หาที่วางให้ฉันอ่าลูกค้าใครชอบลูกนี้
เนี่ย เอาโคล่า
ใครชอบนะจ๊ะ หัวก็ได้อยู่นะลูกค้า หัวก็โอเคอยู่นะ ตกปลาสวยเนาะ
มันจะมีอันที่เป็นเบ็ดใหญ่ๆอ่ะ
อืม
มันก็สวย
มี เอ ซี ดี ซี ด้วย
เอามีแขนสองข้างอีก
เออ
หาที่ลงยากอะเนี่ย
มี North Face นะคะ มี Carhartt แขนสวยๆเลย มีแบทแมนด้วย อ่ะนี่นะ ใครที่ชอบกระสอบนี้นะคะหรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูย้อนหลังสามารถเอ่อ ดูคลิปได้เต็มเต็มคลิปนะคะเดี๋ยวจะอัปโหลดทิ้งไว้เนาะ สามารถแคปหน้าจอ ทักมาได้เลย นี่นะนี่นะ อุ้ย อุ้ยทับอยู่นั่นแหละ อย่าพาไปดูลูกค้า นี่นะคะก็คือป้ายซิมบ้าเนี่ยของเพิ่งมาลงนะคะทั้งกองเนี้ยใช่หมดเลยก็คือเสื้อยืดแขนยาวนะคะถ้าลูกค้าสั่งกระสอบใหม่เราก็ หยิบกระสอบใหม่แพ็คให้เลยนะคะ นี่ค่ะทั้งกองนี้แบบนี้เลย ที่เราเอาไปรีวิวกันเมื่อกี้เนาะ นี่ เสื้อยืดแขนยาวป้ายซิมบ้านะคะ แต่ถ้าใครที่อยากได้กระสอบที่รีวิวนี้ ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะเธอจับป้ายให้ฉันหน่อยมันพับมาอีกแล้ว ให้ลูกค้าแคปก่อน โอเค
เนยปิดพัดลม
อ่ะ
ฝั่งนี้แหละวะ
เออลูกค้าแคปหน้าจอนะคะทัก inbox ได้เลยเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ปิดไหมคะ
เออ
เออโทรศัพท์เอาไปวางไว้ไหนวะพี่ไม่รู้นะ